จริงๆบ้านมันเหมือนกับ สถานที่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมใช้เวลามากในแต่ละวันที่ตัดสินใจซื้อกับบางกอกครั้งนี้เพราะว่าเขามีการตกแต่งบ้านมือสองให้นะครับตกแต่งใหม่ขึ้นซึ่งผมโอเคกับการตกแต่งของเขานะครับ ชื่อเอิร์ธนะครับพอดีว่าได้มีโอกาสซื้อบ้านกับ Bangkok Asset ครับซื้อที่หมู่บ้าน Beauty House 3ครับกับเซลล์คุณกระต่ายครับ จริงๆบ้านมันเหมือนกับ สถานที่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมใช้เวลามากในแต่ละวันนะครับรองจากที่ทำงาน หลักๆแล้วบ้านจริงๆน่าจะเป็นเกือบๆค่อนชีวิตของผมเลย ถ้าถามผมว่าบ้านคืออะไรผมตอบว่าบ้านก็น่าจะเป็นประมาณ2 ใน 3ของชีวิตผมครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ จริงๆหลังนี้ก็มองหาอยู่ประมาณครึ่งปีครับต้องเล่าก่อนอย่างนี้ว่าเมื่อก่อนอ่ะผมอ่ะ เป็นคนต่างจังหวัดแล้วผมเข้ามาเพื่อทำงานที่นี่นะครับผมก็เลยอยากจะดูบ้านที่ใกล้ที่ทำงานเป็นพิเศษก็เลยตอบโจทย์ขึ้นมาว่าบ้าน Beauty House 3เนี่ยมีพื้นที่ที่ใหญ่ระดับหนึ่งแล้วก็มีบริเวณที่กว้างกว่าทาวน์โฮมที่ผมเคยอยู่ผมก็เลยตัดสินใจซื้อหลังนี้เพราะว่าใกล้ที่ทำงานด้วยเดินทางสะดวกประมาณนี้ครับ ตอนแรกไม่ได้ดูขนาดว่าต้อง fix มือหนึ่งมือสองนะครับผมดูเป็นทำเลมากกว่าเพราะผมรู้สึกว่าอย่างการเดินทางทำงานของเราอ่ะถ้าเราใช้เวลาเดินทางนานมากอ่ะเราก็จะใช้ชีวิตในการเดินทางมากเกินไปนะครับมันทำให้เราเหนื่อยแล้วก็อาจจะไม่มีเวลาการทำงานผมเลยตัดสินใจเลือกทำเลมากกว่าที่จะดูเป็นบ้านมือหนึ่งหรือมือสองมากกว่าครับประมาณนี้ รู้จักจากผ่านทาง Facebook นะครับพอดีผมเป็นคนที่กดติดตาม Facebook บางกอกอยู่แล้วด้วยเหมือนกันผมก็เลยได้เห็นโปรโมชั่นแล้วก็ทั้งเรื่องบ้านต่างๆที่บางกอกประกาศขายอยู่แล้วประมาณนี้ครับ ต้องเรียนตามตรงก่อนว่าบ้านมือสองผมก็เคยดูเหมือนกันนะครับแต่ว่าดูแล้วมันอาจจะแบบว่าไม่ได้ตอบโจทย์มากคือเขาอาจจะไม่ได้มีการตกแต่งใหม่ให้ที่ตัดสินใจซื้อกับบางกอกครั้งนี้เพราะว่าเขามีการตกแต่งบ้านมือสองให้นะครับตกแต่งใหม่ขึ้นซึ่งผมโอเคกับการตกแต่งของเขานะครับสไตล์การตกแต่งเองแล้วก็เรื่องวัสดุเองก็มีความน่าสนใจระดับหนึ่งนะครับสามารถอยู่ได้เลยโดยที่อาจจะไม่ต้องปรับปรุงเพิ่มมากเท่าไหร่ประมาณนี้ครับ ดีมากนะครับตั้งแต่ตอนเรื่อง การจองเองก็ไม่ได้ใช้เงินอะไรมากมายอะไรมากนะครับก็แค่ประมาณหลักหมื่นก็สามารถจองได้นะครับแล้วก็มีการชำระเงินก็มีการโอนผ่าน QR code ได้ก็สะดวกดีทั้งเรื่องการพาไปโอนเองนะครับหรือว่าเรื่องการติดต่อธนาคารให้กู้ต่างๆนะครับรวมถึงเรื่องการพามาโอนที่ที่ดินนะครับมีการจัดคิวจัดอะไรให้มีเจ้าหน้าที่บริการความสะดวกตลอดเวลาก็ดีครับ ดีมากครับ มีทุกทำเลครับ แล้วก็จบทุกขั้นตอนครับ ตั้งแต่การจองพาไปกู้แล้วก็พามาโอนครับ เยี่ยมมากครับ คุณกระต่ายแล้วครับ จริงๆผมว่าเป็นดวงเหมือนกันนะ ตอนแรกเลยอ่ะผมไม่ได้ติดต่อผ่านคุณกระต่ายโดยตรง เป็นการติดต่อผ่านทางบริษัท แล้วก็มีคุณกระต่ายโทรมาหาผม แล้วก็ได้พาผมไปดูบ้านนะครับ พาเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ แล้วก็จนช่วยผมเลือกบ้านที่ผมถูกใจนะครับ ก็มีความประทับใจคุณกระต่ายระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการช่วยในการยื่นกู้ต่างๆนะครับ บริการดีครับ ตั้งแต่เรื่องเอกสารที่ต้องเตรียม รวมไปถึงเรื่องพาไปยื่นกู้เองนะครับ รวมถึงตอนพามาโอนเองนะครับ คุณกระต่ายก็มีการประสานงานให้ตลอดนะครับ เราไม่เคว้งแน่นอนครับ ถ้ามีคุณกระต่ายช่วยดูแลนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่ประทับใจคือ เมื่อผมเริ่มจองบ้านใหม่กับคุณกระต่ายนะครับ บ้านที่ผมฝากขายไว้อะก็มีคู่มาสนใจนะครับ แล้วก็ตกลงซื้อในที่สุดเหมือนกันนะครับ ก็เป็นความประทับใจของผมอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ กับการที่ได้มาพบกับคุณกระต่าย และก็ Bangkok Asset ในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ